ตรงนี้ถามมาเลย
อืม
ผมจัดรายการกับมิ้นโอเคไหม
โอ้ย
พร้อมพี่ธงเลยเราสามคนโอเคไหม
เอาเอาพี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ด้วยดิ
ก็พอได้นะแต่ใจไงพี่ก็รักดำ
จริงเหรอธง
เดี๋ยวพี่ไปตัวเล็กด้วย
โอ้โห
สองรายการเลย
แป๊บนึงนะไม่ได้ไม่ได้ช่วยให้กูอยู่ในงานที่ต่อนะไปแจมกับกูอีกงานหนึ่งด้วย เพื่อเพื่อนอยู่แล้วถ้าเพื่อนมีความสุขเพื่อนก็มีความสุข อื
ยอดเลย
ม นี่บอกเจ๊ดำซานโชเลยชงหวานเจี๊ยบก็ต้องชงให้เพื่อนหน่อยเพื่อนรักไงเหมือนกขคครับเจ๊ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เอ้ยเว้ย เอ้ยเดี๋ยวขอบคุณขอบคุณพี่มินด้วยที่วันนั้นดูเจ๊ดำไลฟ์แล้วส่งดาวมาให้เจ๊ขอบคุณมาก
อ๋อค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าขอบคุณอะไรแต่เก็บตังค์น้องเขาจ่ายยัง
หืม
จ่ายยัง
เคลียร์ไปแล้วเคลียร์ไปแล้วบางส่วน
โอเค
ไอ้บ้าเออน้องเขาให้ด้วยใจ
เจ มีรายการอื่นมาจ้างไม่ใช่รายการฟุตบอลเดียวแล้วต้องมีรายการตลก
ก็นี่ ต้องมีต้องมีต้องมีแต่คุณอ่ะคุณไปคุณต้องเอาเราสองคนไปด้วยเพราะว่านี่เป็นคนส่งให้ตลอด
ใช่ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตอนนี้
เออเออ
อยู่กับมิ้นอยู่กับมิ้น
เหรอ
ไปเลยไปเลยไปไหนไปกันก่อนเลย
โอ้โห
ไปกันก่อนเลย
จริงเนี่ยมึงไปอย่างนี้ตลอด
ตรงนี้ถามมาเลย
อืม
ผมจัดรายการกับมิ้นโอเคไหม ทุกจันทร์
เอ๊ะ
รายการ บันเทิงใช่ไหม
ไม่ไม่รายการ
จะออกใช่ไหม
ไม่รายการฟุตบอลพร้อมพี่ธงเลยเราสามคนโอเคไหม
โอ้ย เอาเอาพี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ด้วยดิ
ก็พอได้นะ
อืม
แต่ใจไงพี่ก็รักดำพี่ก็รักดำ
อ่า
เดี๋ยวนะ
จริงจริงเหรอธง
เดี๋ยวพี่ไปตัวเล็กด้วย
โอ้โห
สองรายการเลย
แป๊บนึงนะไม่ได้ไม่ได้ช่วยให้กูอยู่ในงานที่ต่อนะไปแจมกับกูอีกงานหนึ่งด้วย อ๋อไอเจไอไอเวนตะกี้มึงเอากูออกนี่
ใช่
เออใช่ไง
จะให้กูพูดไหมเรื่องที่มึงเอาหมาไปหลอกผู้หญิงอะ เอาไหมให้น้องมินเขารู้เลยไหมเอาไหม
อ๋อจริงๆเขารู้อยู่แล้วล่ะค่ะ
ไม่อยากอยากโดนหลอกบ้าง
ไอ เด็กมันสู้เจเด็กมันสู้
อืม
เต็มที่เต็มที่
อ๋อพี่เต็มที่อยู่แล้วค่ะ
หนูหนูหนูก็เต็มที่เหมือนกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
มินสนใจครับร่วมเป็นพิธีกรไหมครับ สนใจไหม
ทำคู่พี่เจได้ไหมคะ
ได้ได้ไปรายการใหม่
อ๋อ
พี่ธง
ไม่ชอบแล้วไม่ชอบแล้ว
ถือว่าโอเคถือว่าโอเค
พี่ธง
โอเค
เขาไม่
ถือว่าโอเค
แววตาพี่เมื่อกี้คือ
อยากให้หนูอยู่ด้วย เขาไม่อยากให้หนูนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอคะ
เออ
ไม่ถ้าพี่อยู่ด้วยก็โอเค
เออ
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 แป๊บนึง
บอกก็จะจัดสองคนไม่ไหว
แป๊บนึงตอนเนี้ยไม่กูไม่โอเคแล้วตอนเนี้ย
ไม่คุณก็เป็นตอนเล็กเช็คอินไปที่
อ่าโอเคได้ได้ได้เพื่อเพื่อเพื่อนอยู่แล้วถ้าเพื่อนมีความสุขเพื่อนก็มีความสุข อื
ยอดเลย
ม โอเค
เออเอาละเอาละเออ
อ่าเดี๋ยวคุณป๊าบอกวิ่งหน้าอยากให้น้องมิ้นมาแทนเจ๊ดำ ไอ้ปาร์คจะตีมึงนะปาร์คนะ
เออ
บล็อกสิบล็อกอีปาร์คสิบล็อกเดี๋ยวนี้เลยอ่ะทีนี้กลับมาเรื่องฟุตบอลกันต่อมากอ่ะทีนี้อย่างน้องมิ้นอยู่เชียงใหม่ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ยังติดตามผลงานแล้วก็บอกว่าเคยถึงขั้นเป็นท่งเป็นทูตสโมสรอะไรมาแล้วถูกไหมที่เราเคยคุยกันตอนนู้น
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมที่เราเคย phone in กันเนาะแล้วตอนนี้ยังได้ทำอะไรเกี่ยวกับในวงการไหมคะ
อ๋อคือ ตอนนี้ก็ปีนี้ก็ตั้งใจจะแบบ อยู่กับไปเที่ยวทุกสนามดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
อืมพูดดังๆไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
อ๋อ
มานั่งใกล้ๆสิคะอ๋อ
อื ม
เจ๊เปลี่ยนที่ไหม
อืมไม่เป็นไรให้เขาพูดใกล้ๆดีกว่า
คำถามกูคืออะไรตะเกีย
ใช่
กูถามว่าอะไรไม่
ดำดำดำเก่งว่ะ ดำไม่เก่งว่ะเออมึงฮาจริงๆว่ะกูก็ลืมเหมือนกันว่าคำถามคืออะไร
เหรอ เออ อยากกูตกลงกูถามอะไรไปวะตะเกีย
ให้น้องก็ตอบก่อน
เออ TikTok มีไหมลูก
TikTok ไม่ค่อยได้เล่นเลยค่ะ
เหรอหนูต้องต้องลองนะ TikTok ไปไวนะลูกนะเพิ่มยอดเร็ว
เล่นด้วยกันไหมคะ
มีอยู่เจ๊มีอยู่แล้วเจ๊มีอยู่แล้วแต่
เล่นไม่หมายถึงเล่นกับหนูไง
ทางนู้นดีกว่าลูกเพราะเจ๊ก็ไม่ค่อยถนัดทางนี้เท่าไหร่
อ๋อ
เออ
โอ้ย
นี่แหละกูรอดแล้วกูยังไงกูก็รอดกูบอกเลย
คือ
โอ้พี่ก็รอด
คือตอนนี้มัน
นี่บอกเจ๊ดำซานโชเลยชงหวานเจี๊ยบก็ต้องชงให้เพื่อนหน่อยเพื่อนรักไง
อุ้ย
เหมือนกขคครับเจ๊ <laughs> บอกว่าอาทิตย์หน้าอยากเห็นเจ๊ดำลาเพื่อเพื่อนโอ้ไอไอปาร์คไอเวน อ่าพี่เจคิดยังไงกับพี่มิ้นครับผมเชียร์พี่เจครับเอาเว้ย
อืม
อืม เอาเว้ยมีบอกตาโอ้ยกู ฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs>
เอ้ยเว้ยทุกคนส่งกำลังใจให้เจวรปัตรด้วยแล้วกันนะเพราะว่าเพื่อนเจคนนี้ก็โสดมานานแล้วตั้งโอ้โหสองสามชั่วโมงแล้วที่มันโสดมาเพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้เจวรปัตรด้วยแล้วกันเดี๋ยวดูคู่นี้ก่อนให้เขาไปหาร้านแนะนำร้านให้เขาไปกินนะเดี๋ยวเจ๊ก็คงไปกินอ่าข้าวเวฟเซเว่นเซเว่นแหละเพราะเจ๊เป็นตัวคนเดียวเจ๊ก็คงไปกินอ่าข้าวเวฟเซเว่นเซเว่นแหละเพราะเจ๊เป็นตัวคนเดียวนะ
โอ้โห
อืม
แม่พูดสมนาขาย
ไปไปกับหนูได้นะคะแบบเผื่อไปถือกล้องให้
เออ อ๋อไปด้วยกันได้ไปคนไป
ได้ได้เออไปไหมไปไหม
ไปถือกล้องไปถือ
อ๋อให้กูไปถือกล้องให้มึงสองคน
ใช่
ไปกันสองคนไปเดทกันกูไปถือกล้อง
ใช่ใช่อืม ใช่ได้ไหม ได้ไหมล่ะ
เหนื่อยตะกี้ตะกี้ถอนถอนหายใจถอนหายใจเหนื่อย
อืม ไม่ ไม่ ได้ไหมอืมเพื่อเพื่อนได้ไหมล่ะ
ได้สิเออไปไหนล่ะบอกดิ
ได้ไหมอ่า